สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาพบกันใน EP ที่ 59 นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทดสอบรีวิว พิณโปร่งไม้ประดู่แดง 3 สายนะครับ เป็นทรงยศนะทรงโบราณนะครับ <laughs> ขออภัยครับ ทรงโบราณนะครับ ทรงโบราณหัวคลาสสิกนะครับ มีลูกบิดหลอกนะครับ ประดับ นะครับ เป็นหัวหยักสไตล์กิฟสันนะครับ หัวหยักจะเป็นไม้พยุงนะครับ แป้น fingerboard ไม้พยุงนะครับหย่องไม้พยุงนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นไม้ประดู่ล้วนนะครับ body นะครับ ไม้ประดู่ล้วนนะครับ สวยงามนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ส่งไปให้ลูกค้าท่านเดิมนะครับ สั่งเพิ่มเป็นตัวที่ 4 นะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ที่ไว้วางใจนะครับ สั่งตั้งหลายตัวนะครับ ท่านสั่งไปเล่นเองนะครับ บ่ได้สั่งไปขายนะครับ บ่ได้สั่งไปขายไปจำหน่ายนะครับ สั่งไปสะสมนะครับ มาเบิ่งสเปคกันเลยครับ action ต่ำๆนะครับ เล่นง่ายสบายมือนะครับ action ต่ำๆเล่นง่ายสบายมือไม่แป๊กไม่บอดนะครับ face ทุก face นะครับ face ทุก face จะแนบสนิทกับแป้น fingerboard นะครับ จะไม่มีการขัดการตะไบนะครับ สำหรับพิณค่ายของผมนะครับ ผมจะเน้น ในส่วนนี้ให้นะครับ โอเคครับที่นี่ครับมาฟังเสียงกันเลยครับ ให้ฟังเสียงแบบสั้นๆนะครับ เสียงก้องกังวานนุ่มนวลสไตล์พิณโบราณนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับก็ body ก็จะใหญ่เป็นพิเศษนะครับ น่าจะอยู่ประมาณ เกือบ 10 นิ้วนะครับ ส่งไป สมุทรสาครนะครับ มหาชัยสำหรับตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ สั่งเป็นตัวที่ 4 นะครับ สำหรับลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดคลิปเข้ามาพ้อนะครับ ที่เพิ่งยังบ่ทันรู้จักนะครับก็ฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันนะครับ อยากได้พิณไว้เล่นนะครับไว้ฝึกซ้อมพิณทุกแบบทุกสไตล์นะครับ สามารถ ออกแบบสั่งมาสั่งทำได้นะครับ ผมทำตาม สั่งนะครับ ให้ทุกแบบนะครับ เท่าที่ทำได้นะครับ สำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ลูกค้าใหม่นะครับที่อยากจะสั่งทำนะครับ ก็คือสบายใจได้นะครับของผมส่งของตรงปกนะครับ พร้อมรับประกันตลอดการใช้งานนะครับ พิณค่ายของผมนะครับ จะดูแลให้นะครับ ถ้ามีปัญหาใดนะครับ ถ้าบ่ได้เปลี่ยนอะไหล่บ่ได้เปลี่ยนหยังก็ ซ่อมฟรีนะครับ แต่ว่าลูกค้าต้อง ออกค่าขนส่งนะครับ ขนส่งก็100กว่าบาทนะครับก็บ่แพงนะครับ สมัยนี้นะครับเฮ็ดหยังก็ง่ายนะครับบ่ต้องเดินทางมาด้วยตัวเองนะครับ ส่งไปวันเดียวก็ถึงแล้วนะครับ บางพื้นที่นะครับ สวยงามนะครับ ผมจะไล่ให้เบิ่งนะครับ แบบคร่าวๆนะครับ ผมบ่อยากเล่นยาวนะครับเดี๋ยวบ่อยากให้คลิปมันยาวนะครับ อยากให้ฟังแบบง่ายๆสั้นๆนะครับ แต่เรื่องคุณภาพบ่ต้องห่วงนะครับ คุณภาพเสียงนะครับ ทุกอย่างตอบโจทย์การเล่นเป็นอย่างดีนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับท่านที่มารับชมนะครับก็ฝากไว้นำนี้ก็แล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดติดตามไว้นะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมเอามานำเสนอให้ ทุกท่านนะครับได้รับชมรับฟังไปนำกัน สำหรับคลิปนี้ขอจบส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ